ค่ะเพื่อนๆลินก็มาหาเห็ดอีกแล้วนะคะวันนี้ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะคะ โอ้เห็ดอะไรเนี่ย โอ้ใหญ่มาก เห็ดอะไรเนี่ยทำไมใหญ่จัง ดูสิ ใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะอันนี้ อ๋อ อันนี้เราไม่เคยกินอ่ะแต่ว่า เห็นเขาบอกกินได้เราไม่รู้จักชื่อ ใหญ่มากเลย เดี๋ยวลองดูงัดดูอันนี้สิ ข้างล่างเป็นยังไงเนี่ย โอ้ไม่เกสตู
Har flera stora svampar.
โอ้มันใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ
Wow.
เราจะเก็บไปศึกษาค่ะ ดูสิ เต็มตะกร้าเลยตัวเอง โอ้เพื่อนๆเต็มตะกร้าเลยค่ะ โอ้ my god ไปดูกันต่อค่ะ เหมือนจะเห็นอีกนะคะ โอ้ยเรา มัวไปเที่ยวหลายวัน
Mycket svamp. Mycket, mycket, mycket svamp.
แห้งเหี่ยวเชียวค่ะ ดู โอ้ย โอ้ย เห็ดผึ้ง แก่มากเลยค่ะ เพราะว่าเราไปเที่ยวเยอรมนีอาทิตย์หนึ่ง กลับมาก็เรียบร้อยแล้วค่ะแก่มากเลย <laughs> ดู คายุหัน มิเกสตูแนนมิเกกัมมะ
Wow.
<laughs> คานอินตาแอตตา
Aha.
มิเกกัมมาทิตา
Mm.
คัน คอมเมอร์เนสตาโอ
And this.
คอมเมอร์
And this.
ใหญ่มาก แค่เยอะมาก แต่นี่ใหญ่มากค่ะ คือแบบ ถ้าจะเอาไปใส่ตะกร้าก็พอดีค่ะ เต็มตะกร้าค่ะ <laughs> คำ
We must have more big. It's very small.
<laughs> โอ้ ใหญ่จังเลยอ่ะ โอ้โหแบบ คือแค่ดอกในตะกร้านี่ก็นะ เอามาใส่แบบขำๆนะคะเพื่อนๆดู <laughs> โอ้โห โอ้ ใหญ่มากๆเลย คาโบ ไปต่อค่ะ วันนี้อากาศครึ้มๆนะคะ Rimkipling Insking Rimkipling โอ้อันนี้ไม่สวย ไม่เอา อันนี้สวย เราชอบกินเห็ดนี้ มีเกตเดลิคอร์
Mycket delikat.
เดี๋ยว
Mm.
ริมคิดปริง
Mm.
ดอกนี้ ไม่สวย ไม่เอา ไปดูค่ะ โอ้ คายุหันยอกติดตะ
Mm.
ดูติดตะ
Mm.
สวยงามค่ะ อ่อนเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ คายุหัน ถอนรากถอนคอนกันเลยค่ะ โดนไปกัดไปซะหน่อย แต่คายุหันเราเอาค่ะ เราชอบอร่อยมาก ไปต่อค่ะ Den här har mycket, mycket.
Mm.
เห็ดอะไรเนี่ย ดูค่ะเพื่อนๆหน้าตา น่ากินจัง เดี๋ยวดูสิ วันนี้เจอเห็ดแปลกๆ ดูค่ะเพื่อนๆ อ๋อ เหมือนที่ลินเก็บมาเมื่อกี้นี้ มีลูกมันด้วย เอาไปค่ะ เพียบเลย ไปต่อค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ลินกบ แคนตาแลนไว้ตรงเนี้ย มันจะยังอยู่ไหม อ้าว ไปไหนอะ ว้าว เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ Dit också.
Mm.
Oh.
Why?
Jag vet inte.
Someone bring my
Ja.
Kossa.
ดูค่ะ อันนี้โดนขโมยไปละ อันนี้มันน่าจะขึ้นใหม่ แคนตาแลนนะคะ เห็ดเหลืองค่ะ เพื่อนๆบอกว่า กบไว้อย่าลืมมาเอานะ <laughs> กลัวลืม ไม่ลืมค่ะ เพราะเห็ดนี้อร่อยมากค่ะ ลืมไม่ได้ค่ะ ขนาดลินกบไว้คนก็ยังเห็นเนาะ เพราะว่าลินกบไว้เยอะมากเลย อันนี้มันไม่มีแล้วอ่ะ ใช่อ่ะ โดนขโมยไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปดูต่อค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆเพียบเลยค่ะ โอ้ย 71 นาทีแล้ว เดี๋ยวไปดูคลิป2นะคะ สวัสดีค่ะ